ชื่อวีรศักดิ์ตั้งพูนพันธ์ครับ เป็น นักลงทุนลงทุนทั้งมีที่ให้เช่า แล้วก็เทรดหุ้นด้วย ถ้าถามถึงเรื่องของการเทรดหุ้นเนี่ยก็นับเวลาลงทุนนานได้ประมาณสัก สามสิบ กว่าปี เป็นสุขทุกครั้งนะครับที่หุ้นขึ้น <laughs> แรกเริ่มเกิดมาเนี่ยตาเห็นเป็นปกติ แต่ช่วงตอนประมาณสัก แปดเก้า ขวบเนี่ยครับเกิดอุบัติเหตุ มีการกระทบกระทั่งที่ศีรษะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยการเห็นก็ค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันนี้ไม่เห็นอะไรเลยมาประมาณสัก สี่สิบ ปีละ
หอหีบอุทบนอหนู
Expanded.
บอใบอะรอเรือ
เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง ช่วงนั้นเนี่ยท่านทำงานอยู่กับธนาคาร ก็เลยสมัครให้แล้วก็บอกเอาไปศึกษาดู นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของผมก็เมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ มันก็ไม่ง่ายนะครับ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่คนตาบอดจะเทรดหุ้น เพราะว่าสื่อที่เราจะเข้าถึงเนี่ยมันน้อยมาก การอ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ ต้อง ซื้อขายหุ้นเทรดหุ้นผ่าน marketing แล้วก็ต้องคอยถามโทรไปถาม marketing ว่าหุ้นตัวตัวนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีคนตั้งซื้อตั้งขายเท่าไหร่
Tab.
ขี
Glove.
ขอเออาวอแหวนหอหีบอุโทนอหนู
Enter.
ข่าวหุ้นค้นหาด้วย
Google. Google Chrome.
ปัจจุบันนี้เรามีสมาร์ทโฟนนะครับ เรามีคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะเข้าถึงสื่อผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็เดี๋ยวนี้ผมก็มาอ่านข่าวออนไลน์ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายกว่า สามารถที่จะรู้ได้ในผลการดำเนินงานที่เป็นหุ้นรายตัวนะครับ ในบางส่วนก็เป็นภาพกว้างของตลาดไทย ในทางเดียวกันเราไม่ได้ตามแค่ตลาดไทย ตลาดโลกเราก็ต้องรู้ไว้ด้วย
ทำให้ชาวยิวเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องเก็บเงินสดไว้ตลอดและ cash is king คือการมีเงินสดนั้น
ซาลีลิงไอคอนซาลีลิงปุ่มเอหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดบวกห้าจุดยี่สิบเก้าหนึ่ง
อืม
โอ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
้บวกเยอะขึ้นดีมาก ผมเองก็เป็นนักลงทุนรายหนึ่งนะครับที่เป็นสุขทุกครั้งนะครับที่หุ้นขึ้น <laughs>
ยี่สิบสี่จุดหกสิบอาคารอาเวชั่นฟิวศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ระยะหลังเนี่ยประมาณสัก
บา
สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ซื้อขายเองผ่านตัวแอปที่ตลาดหลักทรัพย์เขาพัฒนามาเนี่ยมันก็เป็นแอปที่คนตาบอดเข้าถึงได้พอสมควร มันมีข้อมูลย้อนหลังให้เราเนี่ยได้ศึกษาอ่านไปย้อนหลังไปด้วยดูแนวโน้มว่าจาก ห้า เดือนที่แล้วมามาถึงปัจจุบันมันเป็นยังไง
สิบสามสี่สองพันสี่ร้อยสามเอหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย E ศูนย์จุดห้าสิบ L I ห้าร้อย S สิบจุดสามสิบ หนึ่ง
แต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงถ้าหากเป็นเรื่องของกราฟนะครับซึ่งสำหรับนักลงทุนที่เป็นคนปกติสายตาปกติเนี่ยนะครับเขาก็จะดูจากกราฟว่ามันจะมีเส้น ห้า วันเส้น สองร้อย วันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยคนตาบอดไม่สามารถเข้าถึงได้ อยากจะฝากถึงนักพัฒนา แอปพลิเคชันนะครับหรือว่า นักพัฒนาโปรแกรมคนตาบอดสามารถใช้ได้นะครับแต่ก็มีหลายโปรแกรม ในคอมพิวเตอร์มีหลายแอปในสมาร์ทโฟนนะครับที่คนตาบอด รู้ว่ามันมีประโยชน์แต่คนออกแบบโปรแกรมอาจจะไม่ได้เรียกว่าทำงานอย่างเต็มที่ทำให้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยมัน ไม่ตอบสนองกับคนตาบอดมีหลายแอปของธนาคารก็บางทีบางครั้งเนี่ยการใช้งานการเข้าถึงเนี่ยมันไม่เต็มประสิทธิภาพก็เข้าใจได้ว่าคนเขียนแอป อาจจะยังไม่เข้าใจฝากช่วยเอาใจใส่ในการพัฒนาให้ได้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่ใช้จะได้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ